เป็นตัวแทนของกลุ่มพลังใหม่แล้วพี่นะ
ครับผม
ทีนี้ตอนแรกอะพลังใหม่ตามหลังอยู่ น้องเขาเหมือนตีเสมอให้เลย
ครับ
รู้สึกเป็นไงวันนี้มั่นใจแค่ไหนหรือว่าดีใจขนาดไหน
ก็ดีใจครับเพราะว่าของเราดูจะเป็นรองเขาในการประกบเข้ามานะแต่น้องมันก็ ทีมงานก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับผม ก็น้องก็ตั้งใจซ้อมนะครับ ครับ
ก็ดูว่ากระดูกเป็นรองเขา
เป็นรองครับ
แล้วพอเราชกเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มพลังใหม่เนี่ยกดดันไหมเพราะว่าเป็นรองตกเป็นรองอยู่แต่ว่าสกอร์รวมอ่ะ
ไม่
ใช่ไหมเสมอคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งเราคนสุดท้ายถ้าแพ้แพ้เลยนะ
ครับ
ใช่ไหม ตอนนั้นใจคิดอะไรอยู่บ้างว่าอยากให้แบบให้กลุ่มพลังใหม่กลับมาชนะอะไรพูดเท่าไหร่ได้ไหม
ก็ตั้งใจอยากให้พลังใหม่ชนะครับสู้เต็มที่ครับ
เราเห็นสกอร์เป็นรองอยู่ใช่ไหมตอนแรกเห็นรู้ป่ะ
รู้อยู่ครับ ก็ไม่กดดันมาก
แล้วกังวลยกสี่ไหม
ครับ
ยกสี่กังวลไหม
กังวลนิดๆครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเขาเก่งยกสี่ครับ
พอผ่านยกสี่มาได้ตอนนั้นชื่นใจยัง
ชื่นใจแล้ว
แล้วยกสุดท้ายล่ะ
ไปพลาดโดนหมัดครับ
โอ้เมาไหมถามก่อน
ก็เมานิดนึงครับ
แต่ว่าซ้อมดีฟื้นเร็ว
ทนได้ครับ
อัดฉีดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะเยอะอยู่มั้งครับ
พอบอกได้ไหม
ลูกพี่ก็50,000เซียโนสจอีก20,000
70,000 รวมค่าตัววันนี้ถึงแสนไหมครับ
นี่คือ
ถึงครับ
วันนี้ก็ถือว่าทะลุแสน
ครับ
บอกเขาเลยไหมว่า ชกมวย5 ยกก็รวยได้ไหม
ครับ
ชกมวย5 ยกก็รวยได้ครับ
แล้วอยากฝากบอกอะไรถึง ศึกเพชรยินดีว่าพร้อมจะมาชกอะไรอย่างงี้พร้อมไหม
ก็พร้อมตลอดครับ
พร้อมจะข้ามสายพูดได้หน่อยได้ไหม
พร้อมจะข้ามสายตลอดครับ
โอเคครับ ถามย้อนอีกที ตอนเขาประกบเจอแวววาวเนี่ย
ครับ
คิดยังไงตกใจกลัวไหมให้เขารุ่นพี่เยอะว่ะเอาเก่งยกสี่ด้วย
ก็ไม่ครับ เฉยๆครับ
ตอนนั้นพอรู้กันปุ๊บได้คุยกันยังไงกันในทีมงาน
อะไรนะครับ
มีอะไรมาเล่าไหมว่า พอรู้ว่าต้องชกแวววาวคุยอะไรทีมงานบ้างไหม
ไม่ครับ ก็ตั้งใจซ้อมอย่างเดียวครับ